สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่การไลฟ์ของเพจโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน IEE Thailand นะคะน้องๆ โอ้โห วันนี้น้องๆ มาทักทายกันเร็วมากๆนะ อย่าลืมนะ แท็กเพื่อน แท็กคุณพ่อคุณแม่นะคะ แท็กญาติๆนะคะ มา มาดูนะไลฟ์นะคะในวันนี้ ไหนใครที่แบบว่าเป็นทีมแคนาดายกมือ มีไหมทีมแคนาดานะ ใครเป็นด้อมของแคนาดานะ สัปดาห์ที่แล้วพี่จิ๊บแอบบอกไปว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องราวของแคนาดามาฝากนะคะน้องๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปบุกเมืองคลาสสิกติดอันดับโลกกันที่นิวฟาวแลนด์แอนด์ลาบราดอร์ค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะไปบุกเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราทักทายน้องๆกันก่อนนะคะ สวัสดีน้องแอร์เชียนีนะคะ สวัสดีน้องนิชานัน น้องโบวี่สวัสดีด้วยนะจ๊ะเออน้องน้องนิ้งใช่ไหมหรือว่าน้องหนิงอ่านผิดขออภัยนะคะ น้องชมพู่สวัสดีนะคะเออน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นด้อมแคนาดานะ อย่าลืมนะแท็กเพื่อนมาดูด้วยนะคะ สวัสดีน้องสุชานาถด้วยนะคะ น้องนิชนานน้องน้อยนา สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน อย่าลืมแท็กเพื่อนเข้ามาดูด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ใครที่แบบว่าอยู่ทีมแคนาดาพลาดไม่ได้ พี่จิ๊บจะพาไปเที่ยวเมืองแรกของทีมแคนาดาในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามจนจบการไลฟ์ในเพจโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน IEE Thailand นะคะ วันนี้เราจะแบบว่า ไปดูเมืองที่มันคลาสสิกกันนิดนึงนะคะน้องๆ เพราะว่าเมืองคลาสสิกคือด้วยความที่แบบคลาสสิกใช่ปะเราก็อาจจะอยากรู้ว่าอดีตเนี่ยมีความเป็นมาไงตอนที่เขาสร้างเมืองแล้วเขามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นโลกที่แบบว่า modern เนาะเราก็เลยจะย้อนกลับเข้าไปนะคะ อยู่ในเมืองที่คลาสสิกกันค่ะ สัปดาห์นี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Newfoundland and Labrador นะคะ Newfoundland and Labrador ค่ะ เป็นหนึ่งใน สิบ province ของประเทศแคนาดา province เนี่ยแปลว่าจังหวัดนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการปกครองของที่แคนาดาจะคล้ายๆประเทศไทยก็คือแบ่งเป็นรูปแบบของจังหวัด สิบ จังหวัดนี่ไม่ใช่ว่าน้อยนะคะน้องๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าประเทศของเขามีขนาดใหญ่ติดหนึ่งในสามของโลก โอ้โห พื้นที่เยอะมากนะคะ province นี้นะคะอยู่ทางด้านตะวันออกที่สุดของประเทศแคนาดานะคะ โดยจังหวัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยเกาะนิวฟาวแลนด์แล้วก็ภูมิภาคลาบราดอร์ค่ะ วันนี้ก็เลยเรียกว่า Newfoundland and Labrador นะคะ โดยที่มีพื้นที่รวมกันมากกว่า สี่แสน ตารางกิโลเมตร โอ้โห น้องๆ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ประชากรอยู่ที่ประมาณ หกแสน คน ถือได้ว่าประชากรนี้ไม่ได้หนาแน่นนะคะน้องๆ คือเป็นปกติของที่แคนาดาเลยที่ประชากรจะไม่ได้หนาแน่นนะ แล้วเพราะว่าประเทศเขาแบบขนาดใหญ่แบบใหญ่มากๆนะคะ เมืองหลวงของที่นี่ชื่อว่าเมืองเซนต์จอห์นค่ะน้องๆ ซึ่งเซนต์จอห์นนั้นก็ได้ครองตำแหน่งเมืองท่าเรือธรรมชาติที่งดงามและก็ดีที่สุดในโลก โอ้โห คิดดูมันสวยงามมากๆ น้องๆดูรูปประกอบได้นะคะ เดี๋ยวดูรูปไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่จิ๊บค่อยๆอธิบายนะคะ ทุกรูปที่นำมาฝากกันล้วนมีความหมาย อ่ะน้องๆเห็นรูปสุนัขใช่ไหม เอ๊ะทำไมพี่จิ๊บเอารูปสุนัขมาให้ดูต้องรอฟังนะคะ นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่นี่เนี่ย เขาไปเที่ยวอะไรกันบ้างในเมืองคลาสสิกนี้นะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรออ่านคอมเมนต์ก่อน คอมเมนต์น้องๆเยอะมากนะคะ เยอะมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณน้องๆด้วยที่มาชมกันทุกๆสัปดาห์เลยเนาะเอ่อสวัสดีน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่ทักกันเข้ามาแล้วเหมือนมีคนมาช้าแล้วหนึ่งด้วยใช่ปะ <laughs> มาช้าแล้วหนึ่งนะ พอสอบมาเร็วๆนะจ๊ะอ่ะมาจ้ะสวัสดีน้องรันชีดานะคะ มาทุกสัปดาห์นะ น้องน้อยนาสวัสดีค่ะน้องน้อยนาเนาะหนูทำไมคะน้อยนาอ๋อน้อยนาแท็กแท็กคนชื่อหนูมาขอโทษนะคะ พี่นึกว่าน้อยนาจะบอกอะไรพี่นะเออโอเค หนูอยากไปใช่ไหมศิรประภาบอกว่าหนูก็เป็นด้อมของแคนาดาถูกต้องไหมคะเออยืนยันสิทธิ์ว่าสุดท้ายใช่ไหมคะ การยืนยันสิทธิ์เราเช็คจากอีเมลของเรานะของเราเป็นรอบไหนเนาะน้องเจนนี่สวัสดีค่ะ เอ่อทีมแคนาดาชูชูมือขึ้นเลยนะคะ ใครอยู่ทีมแคนาดาบ้างน้องสิริกาสวัสดีค่ะเออน้องวรินยุพาสวัสดีนะคะ สวัสดีโอ้โหแท็กเพื่อนๆมาชมน่ารักมากๆนะคะอ๋อมากันเยอะเลยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะน้องๆวันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองคลาสสิกนะคะอเดลีนบอกว่ามาช้าแล้วหนึ่งใช่จ้ะมามาช้าแล้วหนึ่งนะจ๊ะสภาพไม่ไหวนะจ๊ะมาช้านะจ๊ะตื่นเต้นมากๆเลยจะสอบวันที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมคะน้องนิชนันนะเป็นทีมแคนาดายังไงก็สอบได้แน่นอนนะคะสู้ๆนะคะทุกๆคนอ่ะเดี๋ยวพี่จิ๊บคุยเรื่องของแคนาดาที่นี่ด้วยนะคะแคนาดาเนี่ยวันนี้เอามาให้ดูเป็นหนึ่ง province นะคะของแคนาดานะเดี๋ยวค่อยๆคุยไปเพราะว่ารายละเอียดมันช่างเยอะเหลือเกินเนาะ ถามว่าคนเขามาที่นี่เขามาเที่ยวอะไรกันทำไมถึงบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะแม้ว่า Newfoundland and Labrador ถ้าดูจากแผนที่แล้วจะเป็นรัฐที่มีขนาดเล็กมากๆถึงมากที่สุดนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ด้วยความที่ประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็คนทั่วโลกเนี่ยถือว่าอยู่ใน bucket list ของใครหลายๆคนที่ต้องมาทำให้ได้นะคะที่นี่เขาก็จะมาเที่ยวกันที่ Signal Hill ค่ะ Signal Hill เนี่ยคำว่า Signal แปลว่าสัญญาณเนาะ Hill ก็คือเป็นเนินเขาใช่ไหมคะที่นี่ถือว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติด้วยเพราะว่า Signal Hill เป็นเนินเขาที่สามารถมองเห็นเมืองเซนต์จอห์นแอนด์นิวฟาวแลนด์นะคะแล้วก็เมืองเซนต์จอห์น ได้แบบ ทั่วเลยนะคะเพราะว่าอยู่บนเนินเขาเดี๋ยวน้องๆก็จะเห็นรูปนะเป็นคล้ายๆตึกเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะจุดที่สูงที่สุดของ Signal Hill เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเมตรนะคะน้องๆแล้วก็มีความเป็นมาอย่างยาวนานเพราะว่าสร้างขึ้นในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหนึ่ง ตอนที่สร้างเนี่ยไม่ใช่จุดจุดเริ่มต้น แต่ว่าสร้างขึ้นนี่ค่ะ Signal Hill นะคะน้องๆ อันนี้คือ Signal Hill สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองนะคะ หลังจากที่ได้มีการสถาปนานะคะ บางอย่างเนี่ยมาถึง สี่ร้อย ปีแล้ว เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมองว่า เอ้ย สร้างปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง แต่ความจริงเนี่ยประวัติศาสตร์ก็คือยาวนานนะคะ ซึ่งเจ้า Signal Hill เนี่ยอาคารนี้นะคะใช้สำหรับการส่งสัญญาณนะคะ ส่งสัญญาณการสื่อสารเป็นสัญญาณแบบไร้สายครั้งแรกในการสื่อสารระหว่างบนแผ่นดินนะคะ บน land กับเรือที่ล่องอยู่ที่บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก นี่คือครั้งแรกของโลกนะคะน้องๆ อือหือเป็นไงสุดยอดแล้ว อันนี้แค่ที่เดียวนะที่เดียวนะคะ ที่ต่อไปที่เขาจะไปเที่ยวกันก็คือประภาคารค่ะ Cape Spear Lighthouse National Historic Site อุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติเช่นเดียวกัน น้องๆบอกหลายๆคนบอกว่าพี่คะประภาคารแปลว่าอะไรคะอ่ะประภาคารก็คือ เราเรียกว่า lighthouse ค่ะน้องๆก็คือตึกที่มีนี่ค่ะ อันนี้คือประภาคารนะคะ ตึกที่มีไฟอยู่ด้านบน สมัยก่อนอ่ะเขาไม่มีตึก แล้วก็ไม่มีเสาส่งส่งสัญญาณใช่ไหมคะ อย่างถ้าไปสมัยเนี้ยเวลาเราไปใกล้ๆสนามบินก็จะมีหอคอยสูงๆ แล้วก็มีไฟนะคะ คอยส่งสัญญาณให้เครื่องบินเห็น สมัยก่อนก็จะใช้เป็นประภาคารเนี่ยแหละค่ะน้องๆที่จะทำให้เครื่องบินหรือว่าเรือนะคะ เออ ก็จะเป็นเรือเนอะที่มองเห็นว่า เอ้ย ตรงนี้เป็นทิศทางอะไรแล้วนะคะ เป็นสัญลักษณ์นั่นเอง แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย อาจจะไม่ได้มีการใช้แล้วเนื่องจากว่ามีค่าบำรุงรักษาที่ราคาสูงนะคะ ก็เลยทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์นะคะของอุทยานประวัติศาสตร์นั่นเอง ปัจจุบันนี้เจ้าประภาคารนั้นเป็นสถานที่ชมวิวค่ะ ชมภูเขาน้ำแข็ง ชมปลาวาฬ ชมพระอาทิตย์ขึ้น เฮ้ย เมื่อเมื่อกี้พี่จิ๊บพูดว่ามันมีภูเขาน้ำแข็งกับปลาวาฬใช่ไหม นั่นแปลว่าที่นี่มีทัวร์ไปชมปลาวาฬด้วย เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะน้องๆ ชมแบบใกล้ชิดนะ นึกว่าอยู่ในอควาเรียม ไม่ใช่นะคะ อยู่กลางมหาสมุทรเลยเนาะ สุดยอดเลยนะคะ น้องสุการดาบอกว่าหนูเพิ่งเข้ามาครั้งแรก ยินดีต้อนรับน้องสุการดาเข้าสู่ไลฟ์นะคะ ของเพจโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน IEE Thailand นะคะ ตอนนี้น้องๆอยู่กับพี่จิ๊บนะคะ พี่จิ๊บกำลังที่จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ Newfoundland and Labrador นะคะน้องๆ สวัสดีสุการดา สุการดาอย่าลืมแท็กเพื่อนมาดูด้วยนะ ทุกคนต้องย่อมมีครั้งแรกใช่ไหมคะนะ แต่ว่าสุการดาต้องมาทุก week เลยนะเออเพราะว่าพี่จิ๊บมีไลฟ์ทุกๆวันพฤหัสบดีหกโมงครึ่งนะจ๊ะน้องๆ ต่อมาที่ต่อมาก็คือ Gallery of Newfoundland and Labrador ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะน้องๆ แล้วก็เป็นห้องสมุดประจำเมืองเนี่ย คืออย่างเวลาที่มีโปรเจกต์อะไรหรือว่ามีการจัดแสดงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาจัดกันที่นี่ด้วยนะคะ ก็คือเป็นทั้งในเรื่องของการแสดงด้านวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมที่นี่เลยนะคะ เอ่อต่อมามีอีก โอ้โห เยอะแยะไปหมด Water Street แล้วก็ George Street ค่ะคำว่า Street แปลว่าถนนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Water Water Street ก่อนนะครับ Water Street เนี่ยเรียกว่าเป็นถนนที่เก่าแก่นะคะ สี่ร้อย ปีค่ะน้องๆ โอ้โห เก่าแก่มากกว่า สี่ร้อย ปีน้องๆ จะเห็นบ้านที่ Newfoundland นะคะ บ้านก็จะเป็นสีสวยๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น ตึกรูปทรงเนี่ยเหมือนเป็นรูปทรงยุโรปใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่มีอายุที่ยาวนานมากเป็นเมืองที่มีอายุเป็นร้อยปี จริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยได้เกิดไฟไหม้นะคะทำให้เขาไม่สามารถที่จะยังคงตึกเยอะๆแบบนี้เอาไว้ได้จนถึงปัจจุบันแบบเป็นจำนวนมาก แต่ว่าเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่เขาอนุรักษ์นะคะ บ้านต่างๆเอาไว้เนี่ยอยากจะให้คงเดิมที่ Water Street เนี่ยอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี เป็นศูนย์กลางการค้าขายของเซนต์จอห์น แล้วก็เป็นสถานที่ประชุมนะคะสำหรับนักเดินเรือชาวเรือจากทุกมุมโลก แล้วก็อยู่ใกล้กับท่าเทียบเรือด้วย นั่นแปลว่าตลอด สี่ร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ยคงเหมือนในหนังหรือเปล่าน้อง Pirate of Caribbean เงี้ยแบบว่าเฮ้ยมีโจรสลัดบ้าง มีชาวเรือบ้าง ทุกคนก็จะต้องมาเออพักอาศัยมาแลกเปลี่ยนมาซื้อของมากินอาหารกันที่นี่โหนี่มันถนนประวัติศาสตร์ชัดๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนรูปแบบไปให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ก็ยังคงความคลาสสิกอยู่นะ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ แต่ที่ George Street ค่ะ ก็จะมีความ modern มากขึ้นนะคะ อายุของเขายังไม่ถึง สี่ร้อย ปี แต่ว่าก็เหมือนแบบว่าเป็นที่ที่คนมา hang out กันได้ นักท่องเที่ยวมา hang out กันได้เนาะเออ น้องอริสราบอกว่าตอบทักพี่ๆมาทางไลน์ได้เลยนะ ตอบเร็วมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบทักเพจมาแล้วอุ๊ยพี่ยังไม่ได้ตอบเลยทักไลน์นะคะ ตอบเร็วมากอันนี้ confirm นะคะ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวไปตอบเลยนะคะ หรือว่าถ้าทักมาตอนนี้เดี๋ยวพี่จิ๊บโทรหาพี่เจ้าหน้าที่ให้ตอบเลยนะคะ ตอนนี้นะ โอเค ต่อมาค่ะ เราไปเที่ยวกันต่อที่มหาวิหารเซนต์แบปติสต์นะคะ อันนี้เป็นด้วยความที่สถาปัตยกรรมของที่นี่จะเป็นสไตล์อังกฤษนะคะ เป็นสไตล์อังกฤษนะ ที่นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ มหาวิหารเนี่ยเป็นโบราณสถานแห่งชาติ และก็คริสตจักรที่ชาวอังกฤษเขาได้สร้างขึ้นมา เขาบอกว่ามันเก่าแก่ที่สุดในแคนาดาอยู่ที่นี่นะคะ สถาปนิกเนี่ยสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ โอ้โห เป็นร้อยปีอีกแล้วน้องๆ เขาบอกว่าเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมแบบนีโอโกธิกบริสุทธิ์ อ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านีโอโกธิกแบบบริสุทธิ์เป็นยังไง แต่พอเห็นรูปแล้วรู้เลยว่า เฮ้ย นี่มันคือต้นแบบของสถาปัตยกรรมในยุโรปที่เราเห็นนี่นา นั่นแปลว่าผู้คนมาที่นี่นั้นเขาไม่ได้มาท่องเที่ยวแค่ที่ธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ดูสถาปัตยกรรมสวยๆที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวด้วยนะ บอกเลยว่าที่ทวีปอเมริกาเหนือหรือว่าที่แคนาดานั้น สถาปัตยกรรมที่บอกว่ามันบริสุทธิ์มาจากอังกฤษนั้นหาดูยากมากๆ อายุเป็นร้อยปีนะคะ การตกแต่งของเขาก็สวยงาม การตกแต่งอาคารข้างในก็เป็นสถาปัตยกรรมที่บอกว่าสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของที่นิวฟาวแลนด์แอนด์ลาบราดอร์ที่นี่คือมหาวิหารเซนต์จอห์นแบปติสต์นะคะ ที่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดในแคนาดายังไงก็ต้องมาดูให้ได้นะ น้องๆยังไงก็ต้องมาดูให้ได้นะ การที่อยากจะเข้ามาดูไม่ได้ยากเลยค่ะน้องๆ เรามีความกล้าใจเรามานะน้องๆอย่ากลัวว่าแบบโอ๊ยหนูสอบไม่ได้ค่ะพี่หนูไม่ได้ไปแน่นอน ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ แต่ว่าพี่จิ๊บเชื่อว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆคนที่มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆก็คือตัวเองสอบแล้วไง แล้วก็มีมารีวิวข้อสอบกันด้วยนะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ ดูที่ไลฟ์นะคะ ดูที่เพจโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน IEE Thailand ได้เลยนะ ก็จะเห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันเยอะแยะจริงๆ มาบอกแนวข้อสอบเลยเนาะ วันนี้พี่จิ๊บพาไปเที่ยวที่นิวฟาวแลนด์นะคะ แต่ว่ายังไม่หมดอ่ะ เราไปเที่ยวในเมืองกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเที่ยวในสถานที่ที่แบบนิวฟาวแลนด์นี่ก็มีธรรมชาติที่สวยงามเนาะทำไมถึง คนถึงมาเที่ยวที่นี่กันเยอะ ในเมืองก็เที่ยวได้ดูสถาปัตยกรรมต่างๆ และเขาอยู่ติดทะเลอ่ะน้องๆ และในช่วงที่อากาศเย็นช่วงสปริงของที่นั่น คนจากทั่วโลก มาดู iceberg ค่ะน้องๆ iceberg ก็คือภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์นั่นเอง ก็พี่จิ๊บเองอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ใครที่มีโอกาสนะคะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่แคนาดา อยากให้ไปเที่ยวดู iceberg นะคะน้องๆ เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเออห้าปีข้างหน้า สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ไอ้เจ้า iceberg หรือว่าก้อนน้ำแข็งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยมันจะยังมีอยู่อีกไหมนะ เพราะฉะนั้นณเวลาเนี้ยเรายังมีโอกาสที่ดีนะคะน้องๆ ต้องไปดูให้ได้นะ หาดูไม่ได้จริงๆนะน้องๆ ถ้าอยากดูจริงๆ น้องไปขั้วโลกเหนือเลยนะ โอ้โห ลำบากนะคะ ไปดูที่แคนาดาเนาะ iceberg ก็ต้องไปดูใครที่เป็น ด้อมของสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ที่นี่คือถิ่นกำเนิดของสุนัขสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือสายพันธุ์เซนต์จอห์นแล้วก็สายพันธุ์ลาบราดอร์นะคะ เซนต์จอห์นเนี่ยขนเขาจะเป็นแบบฟูๆหน่อยยาวๆหน่อยนะคะ เป็นสายพันธุ์เซนต์จอห์นแต่ว่าถ้าสายพันธุ์ที่แบบโด่งดังไปทั่วโลกเลย ขนสั้นนิดนึงนะคะ จะเป็นสายพันธุ์ลาบราดอร์เนาะน้องๆเคยเคยรู้จักแล้วเคยได้ยินเคยเห็นกันอยู่เนาะเจ้าสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์เนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากที่นี่นะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากที่นี่นั่นเองยังไงก็ต้องไปดู และ สิ่งที่ผู้คนไปดูที่นี่อีกที่หนึ่งก็คือเจ้านกพัฟฟินค่ะน้องๆ นกพัฟฟินเป็นนกที่หน้าตาแปลกประหลาดมากๆนะคะเป็นสัตว์กินปลา เป็นนกที่แบบกินปลา เป็นตัวเล็กๆนะคะ เจ้านกพัฟฟินเนี่ยไม่ใช่ว่าที่เมืองไทยจะมีหรือว่าที่ไหนจะมีนะ เพราะว่ามันจะอยู่อาศัยอยู่ที่ไซบีเรีย 阿拉สกา แล้วก็ที่ที่นี่ที่แคนาดานี่เองนะคะ โดยอาศัยอยู่ที่สองฝั่งที่มีทะเลก็คือแถบ British Columbia แล้วก็แถบ Newfoundland and Labrador นะอ่ะพี่จิ๊บไม่แน่ใจมีรูปนกพัฟฟินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ อันนี้ก็คือเจ้านกพัฟฟินไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมีในวิดีโอเราจะเห็นเจ้านกพัฟฟินนะคะ ความน่ารักของนกนกพัฟฟินนะน้องๆ ยังไงก็ต้องมาดูอ่ะ เออ เอาเป็นว่าชีวิตครั้งหนึ่งบอกแล้วว่าทำไมมันถึงต้องอยู่ใน bucket list ของคนหลาย ๆ คนอ่ะ เพราะว่าชีวิตครั้งหนึ่งก็ต้องมาดูสิ่งทั้งทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่นี่ใช่ไหมน้องมาสเตอร์มาสเตอร์กรพจน์บอกว่าผมละหนึ่งใช่ค่ะ ผมละหนึ่งแปลว่าจะมาดูใช่ไหมคะ หรือว่าจะสอบสอบวันเสาร์นี้ใช่ไหมคะน้องๆ เออ นะ ยังไงก็ต้องมาสอบจีนันแล้วหนึ่งนะคะ มาสอบวันเสาร์นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นี้เนาะนะ ยังไงก็ตามนะคะน้องๆ ถ้ามีความฝันต้องคว้าความฝันนั้นให้ได้และทำให้ได้นะคะ น้องๆ จุดเริ่มต้นความฝันต้องเริ่มมาจากการสมัครสอบนะคะ โครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน IEE Thailand นะคะ น้องๆ ใครที่ยังไม่สมัครตอนนี้ต้อง add ไลน์แล้วนะคะ at IEE High School นะ เราจะมีสอบกันวันที่ สิบ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะ บอกเลยว่ารอบสอบเต็มเร็วมากๆ แบบมากมากถึงมากที่สุดขีดเส้นใต้นะคะ น้องๆ ถ้าเกิดว่าใคร plan ที่จะไปต้องสอบตั้งแต่ช่วงนี้นะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มีน้องๆที่เข้ามาสอบของโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนเข้ามาแล้วรุ่นที่ สิบแปด เยอะมากนะคะ อีกไม่นานเราจะปิดรับสมัครแล้ว ใครที่ยังลังเลอยู่ต้องรีบแล้วนะ at IEE High School นะ ก็ไม่ถนัดพิมพ์ใช่ไหม นี่ไงสแกน คิว อาร์ code เลยนะคะ คิว อาร์ code อยู่ที่หน้าจอนะน้องๆ สแกนเลยนะคะ แล้วก็ทักพี่ๆเข้าไปได้เลยนะ จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยตอบเราอยู่ตลอดนะ spoil ข้อสอบหน่อยค่ะ spoil ดีไหมน่า spoil ทุกอาทิตย์เลย เออยังไงดี ข้อสอบก็จะมีข้อสอบ reading นะคะ แล้วก็ข้อสอบ listening กับ speaking ไม่มี writing นะคะน้องๆ น้องๆบอกว่ากลัวมากเลยอะพี่หนูทำไม่ได้แน่ๆ หนูเขียนไม่ได้เลย writing ไม่ได้เลย ไม่มีนะคะ listening speaking แล้วก็ reading นะคะ ให้เตรียมพวกคำศัพท์นะคะ เตรียมพวก grammar แล้วก็ตอนที่ speaking กับคุณครู เตรียมความมั่นใจมาด้วยนะ เตรียมความมั่นใจมาด้วย รันชิดาบอกว่ากลัวคะแนนได้น้อยกว่าเดิมอุ้ยไม่ เรารู้แนวแล้วยังไงเราก็ต้องทำได้มากกว่าเดิมเนาะ grammar ยากไหมครับ ก็ถ้าจะบอกว่าง่ายก็คงจะไม่ใช่ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเลยนะ ถ้ายากเลยพวกเราก็จะไม่มีใครได้ไปอ่ะ เออ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เตรียมตัวมาให้ดีๆ ทบทวนบทเรียนจากที่เคยเรียนมาทั้งหมดนะน้องๆ รอของประเทศจีน ประเทศจีนตอนนี้ยังไม่มีนโยบายเปิดประเทศเลยอ่ะ น้องแอร์ น้องแอร์ไปแคนาดาก่อนนะ ปีนี้ไปเที่ยวนิวฟาวแลนด์ก่อนนะคะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยกลับมาประเทศจีนนะ โอ้ไปกันก่อนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจีนจะเปิดเมื่อไหร่ แต่นิวฟาวแลนด์เปิดให้น้องๆ แน่ๆนะคะ น้องเชียร์ทิพย์บอกว่าอยากลองสมัครดู สมัครเลยไม่ต้องลองนะเชียร์ทิพย์หนูสแกน คิว อาร์ code เลยตอนนี้แล้วทักพี่เข้าไปเลยนะคะ ก็อยากให้น้องๆนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวสถานที่ที่สวยงามแบบนี้ไปเจอที่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ที่ทำให้เราสดชื่น อากาศดีๆ วัฒนธรรมผู้คนและสังคมใหม่ๆนะคะ หนูจะได้อะไรเยอะแยะมากมายมากกว่าที่เราคิดแน่นอนนะน้องๆ สัปดาห์หน้าพี่จิ๊บจะมีอะไรมาฝากนะ ต้องรอดูนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงครึ่งไลฟ์ในเพจโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน IEE Thailand นะ วันนี้แอบมีวิดีโอมาฝากนะน้องๆ เมื่อกี้พูดไปแล้วยังไม่จุใจใช่ปะใครยังไม่เห็นนกพัฟฟินเดี๋ยวดูในวิดีโอ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ